Kia Grand Carnival นะครับ ติดตะแกรงบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ เป็น thule canyon นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ ตัวนี้ มีซื้ออะแดปเตอร์ต่อเพิ่มนะครับ เพื่อให้ยาวขึ้นสามารถขนได้สั้นลงและยาวขึ้นได้หมด ลูกค้าเอามาให้ติดให้นะครับ เตรียมตัวไปเดินทางต่างจังหวัดนะครับ ตัวนี้ลูกค้า ซื้อไปแล้วนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับ thule canyon นะครับ โอเค ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ โอเค